สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้มีภารกิจมาเยี่ยมน้องชายสองคนที่กำลัง ทำธุรกิจนะครับ <laughs> คนแรกน้องรักละหานทรายนะครับ อนุรักษ์ศรีดาดี วันนี้ผมมาเยี่ยมที่ร้านนะครับ มาก็มาแอบดูน้องๆทำงานกันวันนี้คนเข้าร้านเยอะเป็นพิเศษ ก็นั่งรอให้กำลังใจน้องๆขายของไปครับ รักละหานทรายเนี่ยเขาขาย เครื่องเสียงมือสองนะครับ อุปกรณ์ทุกชนิดเลยนะครับ ที่เกี่ยวกับเครื่องเสียง ใครที่ชื่นชอบก็แวะไปอุดหนุนไปซื้อกันได้ รับรองว่ามีทุกอย่างนี่เลย อี คิว ครับ ชอบมากๆเลย <laughs> สำหรับร้าน ใครที่อยากซื้อ อี คิว รุ่นนี้ไปก็เอาไปแต่งบ้านก็ได้นะฮะ ดูเห็นไหมครับ ถ้าเสียบไฟปุ๊บจะมีไฟ แล้วก็จะทำให้ทุกอย่างของเครื่องเสียงของคุณดูดี <laughs> ครับผมก็ใครที่ ขาเครื่องเสียง ก็ เขตอำเภอละหานทรายนะครับ ก็แวะมาได้นะครับ หรือทางช่องทางของช่อง ทางของ YouTube หรือว่า Facebook หรือว่า TikTok นะครับ รักละหานทรายมิวสิก
ยาย จอดได้ไหมล่ะ ไอ้บ้านตาโอมไปทางไหนน่ะ
ก็อุ้มไหน
บ้านโอมลูกครูน่ะ
ว่าทางนี้แหละ
ไปทางนี้นี่
จ้า
ที่พ่อแกเป็นครูเกษียณไหม
จ้า บ้านทางนี้ก็
เออแต่โอมน่ะที่ลูกเป็นหนุ่มๆอยู่ไหม
อุ้มไหน
โอมที่พ่อแกเป็นครูน่ะน่ะ
โอ้นู่นนะ
เออไปทางนี้ใช่ไหม
จ้าไปทางนี้ก็
ที่พ่อแกเป็นครูเกษียณไหม
จ้า
อ๋อขอบคุณครับ
ไปทางนี้ก็
อ่าโอมครับบ้านโอมนั่นแหละครับ
จ้า
ครับขอบคุณครับคุณยายครับ
จ้า
ครับหลังจากนั้นระหว่างทางที่จะไปเยี่ยมน้องคนที่สอง <laughs> ปรากฏว่าเจอภาพนี้ครับแม่เท่ไหมเก่งมากเลย น้องหมาขึ้นซาเล้งนะครับเห็นอีกตัวหนึ่งไหมครับนั่นนั่งอยู่ตรงนั้น
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
<laughs> ในระหว่างทางนะครับ มาถึงแล้วครับ โอมนี่เป็นน้องชายเป็นเพื่อนของอนุรักษ์อีกทีหนึ่งนะครับเขากลับมาทำพื้นที่ที่บ้านให้เป็น บาร์เล็กๆนะครับชื่อว่า โอมสโลบาร์นะครับ นี่ อันนี้คือรีวิว นะครับอีกไม่นานครับนี่เจ้าของร้านนะครับเสื้อน้ำเงินวันนี้บาดเจ็บด้วยนะครับเพราะว่าไปตัดไม้ยูคาแล้วไม้ยูคามัน ตกใส่ ก็ขับกล่อมบรรเลงแล้วก็ ให้กำลังใจกันค่ำๆก็อำลาฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ